แหมมาถ่ายคนสวยบ่อยจังเลย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน
ข้าพเจ้าขอเบิกฟ้าเบิกแผ่นดินเบิกบาดาลณสถานที่แห่งนี้ บัดนี้เป็นเวลาอันเป็นมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถวายทานแก่หมู่สงฆ์ ขอแม่พระธรณีเทพเทวา ช่วยเปิดทางเปิดอนุโมทนากุศลผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต พุทธถวาย ทางนู้นทางนู้นที่มา
อ่าทางโน้นเข้ามา
อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยเอออยู่ข้างหน้าเนี่ยถวาย
ที่ชี้ไปแล้วน้ำใจนั้นก็ยังไม่หมดไปก็ยังมีวันนี้เป็นต้นก็ขอพระนามคุณนะครับในลำดับต่อไป
นานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา สัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
บัดนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้พร้อมด้วยศีลพร้อมด้วยทานบารมีข้าพเจ้าขอตั้งสัจจวาจาและอธิษฐานบารมีต่อหน้าองค์พระปฏิมากรรมองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าหมู่สงฆ์และต่อหน้าเทพเทวาที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมา ขอพลานิสงส์แห่งการถวายพระพุทธรูปขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนับจากนี้ไปเป็นผู้ที่มีตบะเดชะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีบารมีเจริญธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายผ้าไตรจีวร ขอให้พวกข้าพเจ้านับจากนี้ไปมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยที่สวยงามด้วยอานิสงส์แห่งการถวายสังฆทานภัตตาหารและบริวารแก่หมู่สงฆ์ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้ไป มีเครื่องอุปโภคบริโภคที่สมบูรณ์ เนี่ยนะครับของเรามีน้อยไม่ต้องกลัวครับหมดแล้วหมดเลยครับ